จริงๆอ่ะมันเป็นความรู้สึกของของเราที่เราชอบการอยู่ในป่าที่มีสายน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ มีอยู่วันหนึ่งก็เลยขับรถหาที่สักที่หนึ่งแล้วก็เจอที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ร้างๆอยู่นะรกๆเลยเป็นป่ารกๆแต่เรามองว่าเออมันมันมันเอื้อการปลูกต้นไม้ของเราอ่ะอืม
คือจริงๆเรียกว่าไม่ได้กะเกณฑ์อะไรมีแบบ
ใช่
มีแผนพิมพ์เขียวเปล่ามันไปตาม
ไม่มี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 
ไปตามเหมือนศิลปิน
ใช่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 อารมณ์นั้นเลยคือบอกว่าเออวันนี้มุมเนี้ย
อารมณ์อะไรไหมฮะ
เราอยากปลูกต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
แหมที่นี่เรียกว่าบรรยากาศดีทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมาหาร้านอาหารแบบครอบครัวนะแล้วก็มีบรรยากาศที่ดีก็เชิญมาที่ร้านปาฎีนะครับ พบความรู้แบบไม่มีห่วงกับดรชวงในเยอรมัน ครับสวัสดีครับสิ่งที่ผมอยู่ตรงนี้นี่ไม่ใช่เป็นการมาขายข้าวโพดอะไรนะฮะผมพามาที่ร้านอาหารร้านหนึ่งที่เป็นร้านที่ผมเชื่อว่าถ้าใครได้มาลิ้มลองเนี่ยจะต้องติดใจนะครับก็คือชื่อร้านปาฎีอินเดอะวานะครับ ร้านนี้แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรแถวๆหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับร้านนั้นก็ตกแต่งสวยงามเนาะแต่เนื่องด้วยว่าความคับแคบหรือการที่อยู่ในหมู่บ้านอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมก็เลยย้ายตัวเองออกมาอยู่ในบริเวณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอนเทนต์ข้างในเป็นยังไง แหมที่นี่เรียกว่าบรรยากาศดีทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมาหาร้านอาหารแบบครอบครัวนะแล้วก็มีบรรยากาศที่ดีก็เชิญมาที่ร้านปาฎีนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้ประวัติความเป็นมาของร้านปาฎี วันนี้ผมได้รับเกียรติจากพี่นุซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่จะมาเล่าถึงที่มาที่ไป ว่าทำไมปาฎีถึงได้เป็นปาฎีแบบในทุกวันนี้ครับ
จริงๆอ่ะมันเป็นความรู้สึกของของเราที่เราชอบการอยู่ในป่าที่มีสายน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ แล้วที่ร้านเก่าอ่ะ มันเป็นที่แคบๆการปลูกต้นไม้มันเป็นเรื่องที่ลำบากมาก ก็เลย มีอยู่วันหนึ่งก็เลยขับรถหาที่สักที่หนึ่งแล้วก็เจอที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ร้างๆอยู่นะรกๆเลยเป็นป่ารกๆแต่เรามองว่าเออมันมันมันเอื้อการปลูกต้นไม้ของเราอ่ะอืมพี่ก็เลยโอเคตัดสินใจมาลงที่นี่ดีกว่าอืมก็เลยบอกบอกคุณสมโอว่า ย้ายมาอยู่ที่นี่ เออ
แล้วพี่นุก็เลยย้ายมานี่เนาะ
ใช
สุดที่เนี่ยคือผมเคยไปทานที่ตอนที่ยังเป็นหมู่บ้านตอนนั้นกี่ปีที่เปิด
่ ใช่ใช่ โหเป็นสิบปีนะกว่า
ประมาณสิบกว่าปี
ใช่ใช่
แต่ย้ายมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมคิดว่าสองปี
อ่าใช่เกือบประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่งอ่ะกลมๆก็สองปีพี่เล่าคอนเซ็ปต์ไปแล้วแหละเรื่องอยู่ในป่ามีน้ำตก
ปีครึ่ง ปี อืม ใช่ใช่
แล้วจะไปยังไงต่อครับ
จริงๆแล้วอ่ะคือพี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ได้กำหนดเกณฑ์
อ่า
แต่พี่อ่ะอยากจะมีฟาร์ม
อ่า
อ่าอยากมีอะไรที่แบบ เออเราเราสามารถจิตเสนอจินตนาการของเราเองได้เราปลดปล่อยจินตนาการของเราอย่างเช่นเราอยากปลูกต้นไม้อยากทำอยากทำสายน้ำของเราเองอยากจะทำแบบปลูกต้นไม้ที่เราชอบอย่างเงี้ยเออเราเห็นต้นไม้ที่เราชอบเงี้ยเราเป็นคนที่ชอบแต่งต้นไม้ปลูกต้นไม้เราก็
อืม
เออไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าตรงไหนมันไม่ว่างเราก็จะไปลงมันตรงนั้นลง
อืม
เติมลงไปเรื่อย
คือจริงๆเรียกว่าไม่ได้กะเกณฑ์อะไรมีแบบ
ๆใช่
มีแผนพิมพ์เขียวเปล่ามันไปตาม
ไม่มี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 
ไปตามเหมือนศิลปิน
ใช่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 อารมณ์นั้นเลยคือบอกว่าเออวันนี้มุมเนี้ย
อารมณ์ได้ไหมฮะ
เราอยากปลูกต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะอืมเราก็มีมาลงต้นนี้ปุ๊บต้นที่สองต้นที่สามมันต้องล้อกับต้นเดิมละ
เออ อืม
อืมเราก็จะทำไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อย
ที่พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
ๆอ่าสามไร่กว่า
สามไร่กว่าแต่ว่าพื้นที่ที่ใช้สอยปัจจุบันนี้ประมาณ
อ่าตรงอาคารประมาณประมาณครึ่งไร่กับ
อาคารครึ่งไร่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ถ้ารวมพื้นที่ที่เป็นสวนเป็นไก่เป็น
มันก็เต็มพื้นที่นะก็เต็มพื้นที่ก็สามไร่ก็สามไร่
ก็สามอ๋อก็คือตอนนี้ใช้เต็มแล้ว
ใช่เต็มแต่ว่ามันยังไปได้อีก
อืม
ที่มันยังมันยังแบบหย่อมนี้หย่อมนี้หย่อมนี้ยังเป็นหย่อมหย่อมอยู่เลยไงอืม
โอเคครับผมมีอะไรอยากจะฝากร้านไหมครับ
อืมอยากให้ให้ทุกคนทุกคนมาคนที่แบบ รู้สึกว่าเราอยู่ในเมืองแล้วเรารู้สึกเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยเออมาอยู่ที่นี่อ่ะมันจะลมเย็นๆดูต้นไม้ดูอะไรคือมันไม่ใช่แบบ สวนที่เป็นทางการมากอ่ะมันเป็นสวนที่เราแบบเราปลูกทีละนิดทีละหน่อยอ่ะมันจะดูแบบ relax อ่ะมันไม่ได้แบบเฮ้ยสวนที่เป็นแบบอะไรแบบยังไงนะเราพูดยังไงนะเป็นแบบ English cottage นะเป็น Australian cottage นะไม่ใช่มันจะเป็นสวนที่แบบมั่วๆ mix plant อะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินพี่นุเล่าความเป็นมาแบบนี้ เราไปชมความงดงามและบรรยากาศของร้านกันดีกว่านะครับ อ่าที่นี่ก็มีการตกแต่งเป็นพิเศษนะข้างหลังผมก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นโรงเกษตรที่เก็บของ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับนี่ก็คือข้าวโพดอ่ะแล้วฝั่งนี้ครับคอนเซปต์ที่เขาทำก็คือว่าจะเป็น โรงนานะครับข้างหลังจะเป็นเหมือนร้านอาหารเนาะตอนนี้ผมพาลูกๆและภรรยามาทานที่นี่นะครับ ก็เรียกว่ามีความเป็นแบบ ชนบทอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกัน โอเคอันนี้เป็นตำข้าวโพดบางอย่างนะครับ ครับเดี๋ยวผมชิมตัวจานนี้ให้ดูนะมันเป็นเหมือนตำข้าวโพดอะไรเงี้ยเนาะ อืม เผ็ดทีเดียว เผ็ดเผ็ดมาก ถ้าคนชอบเผ็ดน่าจะชอบ ส่วนอันนี้ หมูย่างจิ้มแจ่วครับเดี๋ยวผมชิมให้ดู จะมีตัว หมูย่าง นะครับก็มีแจ่ว จิ้ม ชุ่มฉ่ำๆเลยนะ อืม เนื้อนุ่มนะไม่เหนียวแล้วน้ำจิ้มแจ่วก็พอดีไม่เผ็ดไปครับอันนี้ ใช้ได้ นี่ลูกสาวเอา อะไรนะมีน้อยมาให้เป็นลูกน้อยใช่ไหมต้องป้อน ต้องป้อนน้องหมี อืม อร่อยไหมครับเผ็ดมากเลยครับ อืม
หลังจากอิ่มอร่อยกันทั้งครอบครัว สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆที่ร้านปาฎีคือ ทางร้านมีการจัดพื้นที่ให้เหมาะกับการพักผ่อนและถ่ายรูป แบบสามารถใช้เวลาอยู่กันยาวๆได้ด้วยครับ
อืม มันมันมันเป็นเหมือน ใช่อารมณ์อารมณ์อย่างนั้นอะ อารมณ์เหมือนอาหารไก่
เดี๋ยวมันเป็นลูกไก่
นี่ไงเขาเขียนว่าอาหารไก่ยี่สิบบาท ได้อะไรครับ ดอกไม้เหรอลูกอืมผมมีดอกสีส้ม สีม่วงลูกชายผมหยิบดอกไม้มา สามชนิดเลยนะก็เรียกว่ามันเป็นที่ที่ เหมาะสำหรับครอบครัวและก็เด็กนะครับ มาเดี๋ยวเราไปกันต่อโอเคมี Garden Shop ด้วยนะฮะอันนี้เป็นโซนใหม่นะผมก่อนไปเยอรมันที่นี่ไม่มีนะครับก่อนไปเยอรมันผมมาที่นี่หนึ่งครั้ง แต่ว่าพอกลับมาหกเดือนเจอ Garden Shop ข้างในก็ร่มรื่นทีเดียวนะครับ และที่สำคัญเขามีที่นั่งซึ่งติดกับ ลำธาร ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่นั่งนะแล้วก็มีลำธารอยู่ข้างๆด้วยซึ่งเด็กๆก็ชื่นชอบกันนะฮะ เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ดีทีเดียวมีพื้นที่นั่งเยอะแยะเลยนะครับ มีเท่าไหร่ประมาณ เจ็ดแปด ตัว ก็ ส่วนทางนู้น ทางนู้นจะเป็น ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าทางนู้นจะเป็น น้ำตกนะครับ ส่วนบริเวณนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลัง ก็จะเป็นเหมือนเป็นป่าไผ่เนาะ มีหนึ่งกอสองกอสามกอ แล้วบริเวณด้านนนก็จะเป็น Garden Shop นะครับของทางร้านปาฎี ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบกับร้านนี้นะครับผมเองก็เรียกว่าพาลูกๆและครอบครัวมาที่นี่บ่อยก่อนที่จะไปเยอรมันแล้วเนาะแล้วก็เมื่อกลับมาจากเยอรมันเนี่ยก็เป็นที่ที่หนึ่งที่หมายปรองว่าจะต้องมาให้ได้นะครับแล้ววันนี้ก็ได้มาละ ขึ้น ฟุ้งบนน้ำอะ เรียกว่าน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะผมอยู่ที่เหมือนลำธารของทางปาฎีนะครับก็ผมกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ก็เรียกว่าตะลุยกินของที่ผมชอบในระยองนะครับเริ่มตั้งแต่ทุเรียนนะแล้วก็ไปร้าน local ต่างๆจนมาจบลงที่ร้านปาฎีเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า insight ที่ผมได้เนี่ยเพราะว่าเราผมอยู่ระยองมากว่าสิบประมาณสิบปีนะแล้วก็ เชื่อว่าคลิปเนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถตามทานได้นะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับกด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 นะ ส่วนใครที่อยากจะได้คอนเทนต์ต่างๆจากผมมากขึ้นก็กด subscribe นะครับช่องเราเนี่ยผมขอขอนิดนึงแล้วกันถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันก็ช่วยกันกด subscribe หน่อยนะครับเพราะว่าช่องเราอยู่ได้ช่องผมอยู่ได้เพราะว่าทุกคนช่วยกันนะแล้วก็คอนเทนต์ผมจะสรรหาคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ไปต่อจริงๆ ตอนนี้ผมก็ตั้งใจนะครับว่าทุกๆหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ เพลิดเพลินและรับชมกันนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้คอนเทนต์พิเศษใดๆที่เห็นแล้วว่าดร.ชวงน่าจะทำให้ได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะผมจะทำให้สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับและเดี๋ยวพบกันใน อี พี ต่อไปครับบ๊ายบาย
เลยขอบคุณมากครับครับ
ครับผมครับผมครับพี่ขอไปพูด
<laughs> ขอบคุณ แป๊บนึง
ร้านอาหารที่พิเศษอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งนี้ครับ อุ้ย มันตึงเหรอ